เอาละกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการ TalelinkStory ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงประเด็นตัวอย่างของหนังที่เพิ่งปล่อยออกมาได้ไม่นาน อย่าง Resident Evil Welcome to Raccoon City ซึ่งถือได้ว่าเป็นภาค reboot ภาคใหม่ ที่สร้างเอามาเพื่อเอาใจแฟนๆเกมนี้ กันชนิดที่ว่าแทบจะตรงตามเกมทุกอย่างเลยทีเดียว โดยสำหรับกระแสดราม่าก็เริ่มเกิดขึ้นมาตั้งแต่ผู้กำกับ ได้ปล่อยภาพตัวอย่างของหนังมาให้ชาวเน็ตหรือแฟนๆได้เชยชม ซึ่งก็ต้องขอบอกว่าสำหรับตัวละครอื่นเนี่ยก็ยังคงคลับคล้ายคลับคลาอยู่บ้าง แต่กลับไม่ใช่ของลีออนสกอตเคนเนดีและจิลวาเลนไทน์ครับ เนื่องจากได้เกิดกระแสไม่โอเคมาตั้งแต่เปิดตัวนักแสดงแล้ว ยิ่งพอมีการปล่อยภาพที่ดูไม่ตรงปก กับตัวละครในเกมเนี่ยก็ยิ่งกลายเป็นที่พูดถึงกันไปอีก ทั้งในด้านสองฝ่าย นั่นก็คือฝ่ายที่ชอบกับฝ่ายที่ไม่ชอบ จนเกิดเป็นการร้อนระอุไปทั่วโซเชียล โดยเฉพาะของทางฝั่งยุโรปเนี่ยแทบจะโวยวายและรับไม่ได้กันยกใหญ่เลยทีเดียวครับ ซึ่งเราขอมาเจาะลึกกันที่หนุ่มหน้าคมที่แสดงเป็นลีออนกันหน่อยดีกว่า ว่าเขาเป็นใคร โดยเขามีชื่อว่าอวานทิวดอร์โจเกีย นักร้องนักแสดงหนุ่มชาวแคนาดาวัย 29 ปี ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง จนหลายคนบอกกันปากต่อปากว่าใบหน้าเขาไม่เหมาะที่จะเป็นลีออน เนื่องจากว่าสีผิวและโครงหน้าของเขาเนี่ยจะออกไปในทางคมๆเข้มๆซะมากกว่า ต่างกับของลีออน ในฉบับเกมที่ดูเป็นหนุ่มรูปหล่อสไตล์เท่ๆบู๊ๆและหน้าโทนไปทางฝั่งยุโรปจ๋าไอ้เหี้ยนี้ไม่นับนะ ซึ่งนั่นแหละครับ มันเลยกลายเป็นเสียงต่อต้านในโลกอินเทอร์เน็ตว่าโจเกียเนี่ยไม่เหมาะกับบทนี้ ถึงแม้ว่าการแสดงจะยังไม่เห็นก็ตาม แต่คาแรคเตอร์ก็ไม่ใช่แล้ว เช่นเดียวกับจิลวาเลนไทน์ที่รับบทโดยแฮนนาจอห์นคาเมน นักแสดงหญิงผิวสีชาวอังกฤษวัย 32 ปี ที่เคยรับบทเป็นโกสใน Ant-Man and the Wasp มาแล้ว เธอก็ได้สวมบทบาทเป็นจิลในเวอร์ชั่นผิวสีไปซะอย่างนั้น ซึ่งแน่นอนว่ามีคนต่อต้านถึงความไม่เหมาะสมของตัวละครทำให้ส่วนอีกด้านที่โอเคเนี่ยก็โยงไปในทางที่ว่า เฮ้ย มึงไม่ใช่แฟน Resident Evil จริงๆนี่หว่า มึงยังยึดติดกับสีผิวที่ชินตามานาน ซึ่งตอนนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ขอให้โฟกัสกับการแสดงจะดีกว่าไหม กลายเป็นว่าคนที่ต่อต้านเนี่ยก็คือคนเหยียดสีผิวไปซะอย่างนั้นครับ แต่อันที่จริงเนี่ยสำหรับผมแล้วนะครับ ผมว่ามันดูแปลกๆไปซะหน่อย เนื่องจากว่ายังไม่ชินกับลุคที่เปลี่ยนไประหว่างตัวเกมกับตัวหนังครับ ซึ่งจะให้ผมทำใจยอมรับได้เลยเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ว่างานนี้เนี่ยผมว่าเราลองเปิดใจยอมรับ และชมผลงานของเขาก่อนจะดีกว่า ซึ่งก็ต้องว่าไปตามผลงานว่าจะดีหรือไม่ดี เพราะอันที่จริงเนี่ยก็ได้มีดราม่ากันอีกเรื่องหนึ่ง ถึงผู้กำกับหนังเรื่องนี้ ที่โทนตัวอย่างหนังดันออกไปในทางหนังเกรด B อย่างบอกไม่ถูก CG ก็ยังดูลอยๆ ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แถมภาคนี้เนี่ยจะเป็นการมัดรวมเรื่องราวทั้งภาค 1 และภาค 2 มาไว้ในเรื่องเดียวกันด้วย ซึ่งถ้าผู้กำกับเนี่ยกระจายบทไม่ดีพอเนี่ยหนังมีปัญหาอย่างแน่นอน โดยผู้กำกับหรือคุณโยฮันเนสโรเบิร์ตเนี่ยตามประวัติแล้วพี่แกก็กำกับมาแต่หนังเกรด B และเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ออกมาในทางที่ไม่โอเคเท่าไหร่ด้วยทำให้แฟนๆ RE หลายๆคนเนี่ยหวั่นใจว่าหนังจะส่อแววเจ๊งหรือเปล่า แต่อย่างไรแล้ว เราก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าหนัง Resident Evil Welcome to Raccoon City นี้จะฝ่าอาถรรพ์หนังเจ๊งจากเกมไปได้หรือเปล่า ยังไงสำหรับผมนะครับ ผมว่าลีออนเวอร์ชันนี้เนี่ย ถ้าพี่แกตัดผมโกนหนวดให้เกลี้ยงซะหน่อยก็จะดูคล้ายๆอยู่นะ จิวก็ด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดทำผมสั้นลุคเปรี้ยวๆหน่อยเนี่ย ก็ดูจะมีความเป็นจิวอยู่บ้างนะครับทำเป็นเล่นไปนะ แต่ใครจะไปรู้ในหนังเขาอาจจะทำสคริปต์ตัดมาตอนที่จิวเท่ๆเลยก็ได้ แต่ลีออนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาเวลาไปโกนหนวดหรือตัดผมตอนไหน พอเริ่มมาก็เซอร์ตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้ว เอาละครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของประเด็นดราม่าที่ไม่ตรงปกของ Resident Evil Welcome to Raccoon City ที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ โดยสำหรับคุณผู้ชมที่คิดเห็นกันอย่างไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้ล่างนี้ได้เลย ยังไงก็ขอพูดคุยกันอย่างสุภาพ และให้เกียรติกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ